สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวไทยที่อยู่ทั่วทุกมุมโลกนะคะ ชาวฝั่งชาวสปปลาว แล้วก็ ทุกคนเลยนะคะ ทุกชนชาติเลยที่ช่วยติดตามช่องของอาจารย์ณรีนะคะ รวมถึงสมาชิกที่เพิ่งเข้ามารับชมใหม่เป็นครั้งแรกด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องของณรีลดาทาโร่ท์ทายชะตาค่ะ วันนี้กลับมาพบกันในการทำคลิปพิเศษนะคะ ดวงความรักประจำครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้จะเป็นคิวของชาวลัคนาราศีกันย์นะคะ สถานะโสดนะคะ คนโสดมาทางนี้นะคะ สำหรับวันนี้มีไพ่ชุดน่ารักน่ารักมาฝากนะคะ น้องแมวของเรานะคะ มีพลังงานของชาวกันย์มาด้วยนะคะ ชาวกันย์ของเรานะคะ เป็นคนที่ ครีเอทีฟ มีความคิดสร้างสรรค์นะคะ มีความคิดนอกกรอบนะคะ มีหัวในทางศิลปะนะคะ humble เอ่อ เอา hard working ก่อนนะคะ hard working คือคนที่แบบว่าทำงานหนักมากๆนะคะ เป็นคนที่ขยันอดทนมากๆ ค่ะ humble นะคะ เป็นคนที่นอบน้อม อ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ข้อเสียนะคะ คือชายอาจจะขี้อายไปหน่อย จนบางทีขาดความมั่นใจหรือไม่กล้าแสดงออกนะคะ แล้วก็ critical อาจจะเป็นคนที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์นะคะ อาจจะไม่ไม่ไม่พูดตรงๆ อาจจะแบบเหมือน วิจารณ์ลับหลังหรืออะไรแบบอย่างเงี้ยนะคะ ค่ะ แล้วก็ uptight นะคะ อาจจะเหมือนกับว่า เครียดง่ายนะคะ ขี้กังวลหรืออะไรบางอย่างนะ ชาวกันย์เองนะคะ คุณเป็นคนธาตุดินนะคะ แล้วก็ ไพ่ประจำตัวของคุณนะคะ คือไพ่ของ The Hermit นะคะ ไพ่ของฤาษีนั่นเองนะคะ หินนำโชคของคุณนะคะ คือ Blue Sapphire นะคะ แล้วก็ Amazonite สีนำโชคของคุณนะคะ คือสีน้ำตาลนะคะ กับสีเขียวนะคะ brown and green นะคะ เลขนำโชคของคุณนะคะ สาม ห้า แล้วก็หกนะคะ ดอกไม้นำโชคของคุณนะคะ ดอกแอสเทอร์นะคะ แล้วก็ดอกบัตเตอร์คัพนะคะ อ่ะ อันนี้ในไพ่ชุดนี้เขาบอกไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกับพลังงานของคนที่จะเข้ามานะคะ ใน ช่วงเวลาของปี สองพันห้าร้อย ครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก กันนะคะ สำหรับวันที่ในการแบ่งราศีคลิกดูได้ใต้ชื่อคลิปนะคะ ใครจะดูดวงส่วนตัวแอดไลน์มาได้นะคะ ณรีลดา หกสิบห้า รายละเอียดค่าครูอยู่ใต้ชื่อคลิปนะคะ จะมีทั้งแบบเลขเจ็ดตัวตามหลักโหราศาสตร์ไทยเจาะลึกนะคะ รหัสชีวิตของคุณนะคะ แล้วก็มีความแม่นยำมากนะคะ หรือใครจะดูไพ่อย่างเดียวก็ได้ หรือดู เลขพร้อมไพ่นะคะ ก็จะมีราคาโปรให้นะคะ ราคาก็ยังเท่าเดิมนะคะ อ่ะ มาลุ้นกันดีกว่านะคะ ใครที่น่าจะมีโอกาสเข้ามาในความรักของคนโสดชาวกันย์นะคะ ว้าว ใบแรกเลยนะคะ ที่เปิดได้เขานะคะ เขาไม่ค่อยมาง่ายๆนะคะ เขาคือ Sagittarius นะคะ ชาวลัคนาราศีธนูนะคะ Honest นะคะ เขาเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ เป็นคนดีนะคะ caring นะคะ เป็นคนที่ห่วงใยหวังดีกับทุกคนนะคะ Loyal เป็นคนที่รักในองค์กร เป็นคนที่อยากเห็นองค์กรสมัครสมานสามัคคีนะคะ แล้วก็ ข้อเสียของเขานะคะ ก็คือเหมือนกับว่า impatient นะคะ บางครั้งอาจจะเหมือนกับว่าไม่ค่อยอยากทน ไม่ค่อยอดทนนะคะ อาจจะด้วยเขามีความเป็นตัวของตัวเองก็ได้นะคะ ในแบบของธนู ค่ะ ข้อเสียของเขาอีกอย่างหนึ่งนะคะ superficial นะคะ เหมือนกับว่าตัวเขาเองเนี่ย อาจจะไม่สนิทสนมกับใครง่ายๆนะคะ อาจจะรักษาความสัมพันธ์เพียงแค่ผิวเผินนะคะ เพราะนั้นคนที่จะ เข้าใจเขาได้อย่างลึกซึ้งจริงๆเนี่ย บางทีอาจจะต้องเป็นคนที่เขาแบบเปิดใจให้นะคะ แล้วก็บลันต์นะคะ เขาเป็นคนที่แบบว่ามีความตรงไปตรงมาหรือชอบพูดตรงๆนะคะ ไม่เฟกไม่เสแสร้งนะคะ นี่คือพลังงานของชาวธนูนะคะ ที่อาจจะเข้ามานะคะ เขาเป็นชาวธาตุไฟนะคะ อืม เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันต่อนะคะ ว่าจะมีโอกาสไหมนะ เดี๋ยวขอดูอีก สองตำแหน่งที่จะมาช่วงชิง <laughs> นะคะ จะเป็นใครได้อีกบ้าง Capricorn นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรธาตุดินเหมือนกับชาวกันเลยนะคะ เป็นคนที่ hard working นะคะ ช่วงนี้มังกรเสน่ห์แรงเนาะ <laughs> ทำงานหนักมากขยันนะคะ discipline นะคะ เป็นคนที่มีกฎระเบียบมีวินัยของตัวเอง Royal นะคะ เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จงรักภักดีกับองค์กรนะคะ แต่ว่าข้อเสียของเขานะคะ stubborn เป็นคนที่อาจจะปากแข็งปากไม่ตรงกับใจนะคะ workaholic เป็นคนที่บ้างานทำงานหนักเกินไปนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ stoic อาจจะปากหนักนะคะ อดทนหรือว่าเก็บความรู้สึกมากจนเกินไปนะ อ่ะมาลุ้นกันนะคะกับอีก หนึ่งลัคนาราศีนะคะ Scorpio นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ชาวธาตุน้ำนะคะ เขาเป็นคนที่แบบมีความคิดสร้างสรรค์ มีความแปลกใหม่นะคะ อาจจะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณก็ได้นะคะ Loyal เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์นะคะ มีความที่ รักในองค์กรนะคะ แล้วก็ Protective เป็นคนที่ชอบปกป้องชอบดูแลคนอื่น รักความยุติธรรมนะคะ Jealous อาจเป็นคนที่ขี้น้อยใจ ขี้อิจฉานะคะ แล้วก็ Secretive อาจจะเป็นคนที่แบบว่าชอบมีความลับนะคะ ชอบทำอะไรที่แบบว่าเป็นโลกส่วนตัวสูงก็ได้นะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่ abrasive นะคะ ไม่ชอบให้ใครมาขัดใจนะคะ หรือเป็นคนอาจจะหงุดหงิดง่ายนะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ เป็นธาตุน้ำนะคะ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูพลังจากไพ่ Oracle กันดีกว่านะคะ ว่าพลังงานของคนโสดชาวลัคนาราศีกันตอนนี้นะคะ เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เราจะเจออะไรบ้างนะคะ Introvert โอ้โห ตอนนี้เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่หรือเปล่าคะ ชาวกันนะ อ่านหนังสือเล่นโทรศัพท์ทำอะไรอยู่ในโลกของคุณนะ <laughs> ออกมาหาโลกภายนอกบ้างนะคะ อย่ามัวแต่ส่องมือถือ อย่ามัวแต่เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้านกับห้องของคุณนะคะ อืม คนโสดนะ ตอนนี้ privacy หนักมาก <laughs> อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ คนโสดชาวกัน อย่าหมกตัวอยู่แต่ในห้องนะคะ <laughs> ออกมาท่องโลกบ้าง Sweet Dream นะคะ เหมือนกับว่าตอนนี้ โสดแล้วอยู่ใน safe zone ของตัวเองอะ <laughs> นะคะ โสดแล้วแบบว่ารู้สึกสบายนะ รู้สึกแบบไม่ต้องกังวล ไม่ต้องทนทุกข์ทรมานกับความรักแล้วนะ โสดแบบลอยตัวมากนะ ชาวกันนะ แต่บางทีเดี๋ยวคุณแบบเหมือนจะเสพติดกับชีวิตโสดไปแล้วหรือเปล่าเนี่ย ชาวกัน อืม <laughs> ยังไงยังไงคะคนโสด blessing นะคะ อืม แต่ถึงยังไงอะนะคะ อาจารย์รู้สึกว่าชาวกันคุณมีคู่นะคะ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์พ่อพิฆเนศอะนะคะ เดี๋ยวก็จะประทานคู่นะคะ ที่เหมาะสมกับคุณมาให้คุณอยู่ดี อ่า นะ หรือใครเคยอธิษฐานขออะไรไว้อาจจะได้ก็ได้นะคะ บางคนขอนานแล้วถอดใจแล้ว <laughs> อาจจะได้ในช่วงเวลาครึ่งปีแรกนี้นะคะ ความนะคะช่วงนี้คุณมีสมาธิกับเรื่องของการทำงานนะคะ การเรียนหรือการทำธุรกิจของคุณมากๆนะคะ ใจจดจ่ออยู่กับความสำเร็จที่คุณอยากได้นะคะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณไม่ได้มาโฟกัสกับเรื่องราวของความรักเท่าไหร่นะคะ ชาวคนโสดชาวกันจะมีมาไหมเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมาลุ้นกันเลย นี่ดูอีกชุดหนึ่งนะคะ Professional Assistance นะคะ คุณอาจจะได้เจอกับความรักที่มาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงานนะคะ เพื่อนร่วมงานหัวหน้าลูกน้องนะคะ หรือคนที่เข้ามาเป็น เอ่อ เป็น เอ่อ คนที่มาอบรมให้ความรู้อะไรบางอย่างนะคะ หรือคุณได้มีโอกาสไปช่วยงานใครได้พบปะเจอกันนะคะ อาจจะปิ๊งปังเป็นความรักครั้งใหม่ของคุณก็ได้นะคะ ชาวกัน อืม <laughs> มีลุ้นมีลุ้นนะคะ increase นะคะ อื้อหือ เหมือนกับตัวคุณตอนนี้นะคะ มองถึงความมั่นคงในอนาคตของคุณมากกว่านะคะ หนทางที่คุณมองถึงเรื่องความรักบางคนอาจจะรู้สึกว่า เออ เราก็รอไปอีกหน่อยนึงนะ มันเป็นอารมณ์แบบอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่ายัง โอเคกับการใช้ชีวิตโสดนะคะ แล้วก็ยังมุ่งมั่นกับความสำเร็จในเรื่องของ หน้าที่การเรียนการงานของคุณอยู่นะคะ อืม your higher self นะคะ แต่เหมือนกับว่าจะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาแล้วนะคะ เสียงภายในใจ โอ้ ไม่ใช่แมวนะคะ เป็นเรื่องราวดีๆแมว ไพ่ นั่งทับไพ่เดี๋ยวนะคะ เฟลลี่นะคะ เดี๋ยวอาจารย์จัดการน้องก่อน ค่ะ คุณได้ไพ่ของ your higher self นะคะ เหมือนกับ ตัวตนของคุณในส่วนที่ลึกของคุณไปนะคะ จิตวิญญาณของคุณนั่นแหละ กำลังจะบอกคุณนะคะว่าคุณจะต้องมีคู่ คุณจะต้องมีความรักที่ดี ความรักที่สูงส่งนะคะ เหมือนกับตอนนี้คุณทำตัวเองให้มีค่าแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคุณค่อนข้างที่จะคัดสรรกับคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าเขาไม่มีค่ามากพอ หรือเขาไม่ให้คุณค่า ไม่ให้ความสำคัญของคุณมากพอนะคะ เหมือนคุณจะไม่ ไม่รับเขาเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ แต่ว่าคุณกำลังรอใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่มีแบบ higher self เหมือนกันกับคุณนะคะ การพัฒนาตัวตนให้เป็นคนที่แสนดีแล้ว พร้อมที่จะมีความรัก พร้อมที่จะ take care ดูแลคนอื่น พร้อมที่จะจริงใจ พร้อมที่จะซื่อสัตย์นะคะ หรือพร้อมที่จะมาเป็นรักแท้ให้กับคุณนะคะ ชาวกันคุณรอคนนี้อยู่ แล้วก็เสียงหัวใจคุณบอกว่าคุณน่ะจะได้พบเจอเขาในอนาคตนะคะ เพราะนั้นจะรู้สึกว่าคนโสดชาวกันคุณน่าจะเป็นคนที่เชื่อมั่นในรักแท้นะคะ ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณอาจจะเจอความรักที่มันร้ายๆมากับคุณขนาดไหนนะคะ แต่คุณยังมีเซนส์อะไรบางอย่างที่ คุณเชื่อมั่นในเซนส์ของคุณนะคะว่า คุณน่าจะได้เจอกับรักแท้ของคุณนะคะ อาจจะเร็วๆนี้แล้วก็ได้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะคะว่า เรื่องราวจากไพ่ทาโร่จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ อาจารย์ขออนุญาตเก็บนะคะ มาลุ้นกันต่อนะคะ มีไพ่ของอัศวินเหรียญนะคะ อาจจะเป็นพลังงานของชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกันนะคะ หรือเป็นพลังงานคุณเองนะคะ ชาวกันเองก็ได้ว่าคุณก็คือธาตุดินเหมือนกัน มีพลังงานของไฮโรแฟนต์ อืม <laughs> คนที่คุณรอคอยหรือเปล่านะคะ คนที่แสนดีแต่ว่าไพ่ใบนี้ก็คือไพ่ประจำตัวของชาวกันด้วยนะคะ อ๋อไม่ใช่ของชาวกันเป็นไพ่ฤาษีใช่ไหม อ่าไม่ใช่ไม่ใช่นะคะ อันนี้คือไพ่พระสังฆราช อีกอันหนึ่งจะเป็นไพ่หมายเลขเก้านะคะ มีไฮโรแฟนเข้ามานะคะ ราชาเหรียญ แล้วก็ห้าดาบค่ะ มีไพ่ของห้าเหรียญนะคะ มีไพ่ของ Emperor ค่ะ ไพ่ของจักรพรรดินะคะ ว้าว Lovers นะคะ ไพ่ความรักก็มา ไพ่ความรักอยู่ใต้ Hierophant ด้วยนะคะ คนที่แสนดี คนที่คุณรอคอยนะคะ คนที่เหมือนกับศีลเสมอกันกับคุณหรือเปล่านะคะ กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณแล้ว ราชาดาบนะคะ หรือเป็นพลังงานชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลก็ได้นะคะ ราชินีเหรียญ โอ้โห มีทั้ง ราชาเหรียญนะคะ ใช่ ราชาเหรียญกับราชินีเหรียญ เหรียญใหญ่มาก <laughs> แล้วก็มีไพ่ของเจ็ดไม้เท้า อาจารย์รู้สึกว่าช่วงเวลาครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เหมือนจะมีคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ คนคนนี้เขาดูเป็นคนดี เป็นคนเก่ง เป็นคนที่ดูคงแก่เรียนนะคะ หรือมีความเป็นสายวิชาการ หรือเป็นสายของคนที่ชอบให้คำแนะนำให้คำปรึกษาช่วยเหลือคนอื่นๆนะคะ เป็นคนดีมาก ไฮโรเฟนต์ เหมือนกับเป็นคนที่แบบ ใครๆก็รักเขาอะนะคะ ไปที่ไหนก็ เอ่อ เหมือนมีแต่คนรู้จัก คนนับถือ คนยกย่องเขานะคะ เป็นคนที่ฉลาดแล้วก็วางตัวดีมากๆนะคะ เป็นคนดีแล้วก็ อาจจะไม่ เอ่อ ไม่ชอบความฟุ้งเฟ้อนะคะ เป็นคนที่แบบว่าเรียบง่ายแล้วก็ดูดีมากๆนะคะ ไฮโรแฟนต์ของคุณนะคะ เป็นคนที่วางตัวเก่งด้วยนะคะ เอ่อ จะมีทั้งความนิ่ง ความอบอุ่นอยู่ในตัวของเขานะคะ หรือว่าตัวเขาเองเนี่ยอาจจะเป็นคนที่ เอ่อ ปฏิบัติธรรมด้วยนะคะ เป็นสายธรรมด้วย แล้วก็ทำธุรกิจไปด้วยนะคะ เพราะว่ามีความมั่งคั่งร่ำรวย มีความเป็นปึกแผ่นในเรื่องของฐานะความเป็นอยู่แล้วในระดับหนึ่งนะคะ เหมือนตัวเขากับตัวคุณเนี่ยอาจจะได้เจอนะคะ เพราะว่าอาจจะมีเรื่องราวนะคะ ปัญหาอุปสรรคในเรื่องงานในเรื่องอะไรบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยได้มาพบกันนะคะ ความเป็นห้าเหรียญนะคะ เหมือนกับว่าเขาจะใส่ใจหรือให้ความสนใจคุณเป็นพิเศษนะคะ ชาวกัน แต่บางทีเขาอาจจะมาในฐานะของการที่เขาเป็นแบบ ผู้ใหญ่แล้วหัวหน้านะคะ ซี อี โอ หรือเป็นคนที่เป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้นะคะ เพราะนั้นเขาเหมือนกับ เอ่อ จะค่อนข้างที่จะไม่ ไม่แสดงออกแบบโจ่งแจ้งนะ เหมือนแบบมาแบบนิ่มๆ เข้ามาแบบนิ่งๆอ่ะนะคะ จนบางทีคุณอาจจะรู้สึกว่า เอ๊ะ พูดเรื่องงานหรือเปล่านะคะ หรือชวนไปกินข้าว ชวนไปปรึกษาเรื่องงานหรือเปล่านะคะ แต่เหมือนกับว่าในท้ายที่สุดอ่ะ อาจจะต้องใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะคะ ที่เหมือนกับว่าบางทีเขาอาจจะเอาเรื่องงานมาบังหน้านะคะ ที่ทำให้เขาได้พบปะพูดคุยกับคุณก็ได้ แต่ว่าจริงๆแล้วสิ่งที่ซ่อนอยู่ภายในภายใต้ อยู่ภายในใจของเขาก็คือความรักนะคะ lovers ก็อาจจะปิ๊งคุณตั้งแต่แบบแรกพบเลยก็ได้นะคะ เกิดความรักขึ้นแล้วในหัวใจนะคะ ก็เลยทำให้เขาเดินหน้านะคะ พยายามทักหา พยายามติดต่อคุณอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ดูจริงจังกับคุณมากนะคะ พลังงานของราชาดาบนะคะ กุมมิถุนตุลเหมือนกับว่า พอเขาอยากทำอะไรแล้ว เขาจะมีความมั่นคงจริงจังนะคะ เพราะนั้นเมื่อเขาอยากที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแล้ว เขาจะดูจริงจัง ดูแบบว่าพยายามถามไถ่ พยายามชวนพูดคุยนะคะ แต่บางทีอาจจะต้องบอกว่าแรกๆเขาอาจจะไม่ค่อยกล้าโรแมนติกกับคุณเท่าไหร่นะคะ อาจจะพูดจาเป็นหลักการ ดูเป็นเหตุเป็นผล ดูให้ความรู้ เหมือนในเชิงแนะนำให้คำสั่งสอน แต่ว่าพอเริ่มสนิทกันแล้ว lovers นะคะ ถึงจะเริ่มมีความโรแมนติกเข้ามานะคะ เหมือนกับเขารู้สึกว่าคุณน่ะนะคะ เป็นราชินีเหรียญของเขา เป็นคนที่เหมาะสมที่เขารอคอยที่เขาตามหามานานแล้วก็ได้นะคะ ชาว ชาวกันนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยเจ็ดไม้เท้าพยายามที่จะมุ่งมั่นพัฒนาให้ความสำคัญระหว่างความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นจริงมันเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมานะคะ เดี๋ยวเรามาขอดูต่อซิว่าจะยังไงนะคะ ชาวกัน มีคนเข้ามาแล้วนะคะ แล้วก็มาพยายามพิสูจน์ตัวเองให้คุณได้มั่นใจในตัวเขาด้วยนะคะ Judgment โอ้โห <laughs> เหมือนทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้วอะนะคะ ว่าคุณกับเขาจะต้องพบเจอกันในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะว่า เอ่อ อาจจะเป็นเรื่องของ พบคนที่ใช่ในเวลาที่เหมาะสมสักทีหนึ่งนะคะ ชาวกัน อืม คุณกับเขาอาจจะเป็นคู่กันมานะคะ แล้วก็ได้มาตามหากันจนเจอนะคะ ความเป็น judgment พรหมลิขิตจริงด้วยนะคะ ตามหากันจนเจอนะคะ หรือเป็นพลังงานของ Twin Flame นะคะ อืม เหมือนเขารับรู้ได้นะคะ ว่าตรงเนี้ยคุณคือส่วนหนึ่งที่ที่ขาดหายไปในชีวิตของเขาอะนะคะ เพราะว่าดูแล้วชีวิตของเขาอาจจะ perfect มากๆนะคะ เขา <coughs> เขาอาจจะมีพร้อมทุกอย่างแล้ว ขาดแต่คนรู้ใจ ขาดแต่คนที่จะเป็นรักแท้ของเขา คนที่ เขามั่นใจว่าเป็นคู่กันกับเขา หรือเป็นคนที่เขาอธิษฐานขอมาก็ได้นะคะ ตรงนี้ อืม แล้วเขาเลือกคุณนะ อืม เพราะว่าถ้าเกิดเขาปฏิบัติดีนะคะ เขาเป็นคนที่อาจจะนั่งสมาธิเซนส์เขาจะแรงมากๆนะคะ หรือตรงนี้ไพ่อาจจะสลับตัวตนกัน อาจจะเป็นคุณก็ได้นะคะ ที่เซนส์แรงมากๆ มีไพ่ของสิบไม้เท้านะคะ เหมือนที่ผ่านมาตัวเขาก็เหนื่อยยากมามากแล้วสำหรับเรื่องของความรักอะนะคะ เหนื่อยจนแทบจะถอดใจแล้วนะคะ หรือเป็นพลังงานชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แต่เมื่อเขาเจอคุณเนี่ยเขารู้สึกว่าใช่ เขาก็เลยพยายามที่จะแบบเหมือนวิ่งเข้าหานะคะ เพราะ temperance นะคะ เหมือนคุณเข้ามาเปลี่ยนแปลงความรู้สึกของเขานะคะ ให้เขารู้สึกแบบว่ากลับมามีความสุข กลับมาแฮปปี้กับการที่จะได้มีใครสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนะคะ หรือไพ่สลับตัวตนกันก็ได้ หรือเป็นพลังงานชาวลัคนาราศีธนูก็ได้นะคะ มีไพ่ของเจ็ดเหรียญ สามไม้เท้านะคะ เหมือนชาวกันคุณคือแบบจะนิ่งอ่ะ ค่อนข้างนิ่งใส่เขานะคะ บางทีเขาจะดูคุณไม่ออกนะคะ เหมือนคุณอยากใช้เวลานะคะ สามไม้เท้า มีไพ่ของเจ็ดถ้วย คุณอยากให้มั่นใจในตัวเขาซะก่อนนะคะ อืม มีไพ่หนึ่งไม้เท้าค่ะ เด็กถือดาบนะคะ เหมือนกับว่าในท้ายที่สุดแล้วนะคะ ชาวกัน คุณอาจจะมีความคิดมาก อาจมีความกังวลอะไรบางอย่างนะคะ ที่เหมือนคุณจะต้องขอเวลาในการค่อยๆเปิดใจให้กับความรักครั้งใหม่ตรงนี้นะคะ เหมือนคุณจะพยายามวิเคราะห์พิจารณาอย่างถ้วนถี่นะคะ ว่าความรู้สึกที่คุณมีกับเขาอ่ะมันคืออะไรกันแน่นะคะ เหมือนกับเราเห็นเขาดีแล้วเราถึงชอบเขา หรือว่า ถามความรู้สึกของตัวเองก็ได้นะคะ เจ็ดถ้วยอ่ะ ว่าเขาคือคนที่เราแบบรอคอย เขาคือคนที่เราตามหาหรือเปล่านะคะ เขาคือคนที่เข้ามาเป็นตัวเลือกที่ ที่ดีสำหรับชีวิตของเราหรือเปล่านะคะ อืม แต่เหมือนคุณก็จะมีเซนส์ของคุณนะคะ ชาวกันว่าคุณรู้สึกเหมือนกับว่าคุ้นเคยกับเขาเหมือนกัน เจ็ดถ้วย อาจจะเคยแบบฝันถึงเขาหรือนึกถึงอะไรบางอย่างนะคะ ที่มันอาจจะมีความเกี่ยวโยงเกี่ยวข้องกับตัวเขามาก่อนนะคะ สุดท้ายเสียงหัวใจของคุณกำลังบอกคุณว่า ความรักครั้งนี้ของคุณเนี่ยนะคะ ให้ไปตามเสียงของหัวใจนะคะ คุณก็เลย เริ่มต้นความสัมพันธ์นะคะ ให้สถานะให้ status กับเขานะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ มั่นใจแล้วนะคะ ให้โอกาสเขาในการที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตของคุณนะคะ อืม มีไพ่ของเด็กถือดาบนะคะ เหมือนเขาก็รับไปนะคะ ดูสิ <laughs> มันคือดอกเดียวกันไหมเนี่ย <laughs> รับไปแล้วนะคะ ยื่นให้รับไปแล้วนะคะ รับโอกาสนี้ไว้ด้วยความดีใจนะคะ ขอดูบทสรุปความรักสิ แล้วจะยังไงนะคะ โอราชินีถ้วยนะคะ Justice ค่ะ เหมือนกับว่าสุดท้ายแล้วนะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำมีกรกฎพิจิกก็ได้นะคะ เขาทำให้หัวใจของคุณอ่อนโยนลงนะคะ ชาวกันนะคะ แล้วคุณก็เปิดใจให้กับเขา แล้วเขาก็เหมือนกับว่า พร้อมนะคะ พร้อมที่จะจริงจัง พร้อมที่จะแบบมั่นหมายแต่งงานกับคุณนะคะ Justice อาจจะมีการวางเป้าหมายอะไรบางอย่างในอนาคตด้วยกันด้วยนะคะ หรือบางคนน่ะนะคะ อาจจะเหมือนกับว่าเซนส์แรงมากทั้งสองคน อาจจะรู้แล้วนะคะว่า เมื่อคุณสองคนได้มาเจอกันนั่นคือเวลาที่คุณจะได้มาปฏิบัติภารกิจนะคะ ในการสร้างครอบครัวด้วยกันนะคะ เพราะนั้น Justice สำหรับบางคนอาจจะเป็นลักษณะของการได้มั่นหมายแต่งงานนะคะ หรือว่าได้วีซ่าไปอยู่ด้วยกันนะคะ วีซ่าคู่มั่น วีซ่าแต่งงานไปยังประเทศที่ คนรักของคุณอยู่ตรงนั้นก็ได้นะคะ เพราะนั้นตรงนี้ อาจารย์รู้สึกว่าพลังงานขึ้นมาดีมากนะคะ ชาวกันนะคะ น่าจะได้เจอกับรักแท้สักทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวขอดูบทสรุปจากไพ่ Oracle ชุดนี้นะคะ เป็นชุดเดิมแต่ว่าอยากให้เข้ามาเพิ่มเติมนะคะ โอ้โห บทสรุปของคุณนะคะ imagination นะคะ ความรักครั้งนี้นะคะ เมื่อกี้ก็มีเจ็ดถ้วยนะคะ อันนี้เป็น imagination ความรักครั้งนี้เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามีความฝัน มีจินตนาการถึงการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันนะคะ เหมือนกับ มันเป็นความรักที่ไม่น่าเบื่อ เป็นความรักที่คุณรู้สึกว่ามีอะไรใหม่ๆเข้ามานะคะ มีความรัก มีปัดความปรารถนาดีเข้าหากันนะคะ หรือว่าคุณจินตนาการไปแล้วว่าเดี๋ยวคุณจะได้แต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันกับเขานะคะ หรือมีลูกเล็กๆน่ารักด้วยกันนะคะ ทำบ้านทำเรือนหอมีห้องให้ลูก <laughs> นะคะ จินตนาการไปเรื่อยก็ได้นะคะ ชาวกันนะ เพราะฉะนั้นขอให้เจอกับคู่แท้ ขอให้เจอกับความรักดีๆนะคะ ขอให้คุณคนโสดชาวกันตามหานะคะ เนื้อคู่ของคุณได้เจอในช่วงครึ่งปีแรก สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ เป็นกำลังใจให้กับชาวกันทุกท่านเลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องของอาจารย์ณรีด้วยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ